ทางนี้บาร์บี้ และนี่คือบ้านใหม่ของคุณ สวยมากเลยใช่ไหม โอ้ใช่ บ้านในฝันเลย สีชมพูของโปรด เอาเงินไปเลย โอ้ว้าวขอบคุณเงินเยอะมากๆ เออใช่ ขอให้มีวันที่ดีนะ และลูกค้าคนต่อไปตามมาได้เลย แล้วนี่คืออะไรกัน เอาล่ะคุณเวนส์เดย์นี่คือบ้านใหม่ของคุณ คุณชอบไหม เธอว่าไงติง เห็นด้วยเลย นี่เงินสำหรับเธอ เอาไปได้ บ้านนี้สมบูรณ์แบบมาก นี่ก้อนหิน แค่ล้อเล่นนะมันคือทอง แล้วใครคนต่อไปตามได้เลยครับ สวัสดีจ้า ย่าจะวิ่งไปแล้ว คุณย่าแนนซี่นี่คือบ้านใหม่ของคุณย่า โอ้ เป็นบ้านที่วิเศษมาก ขอบคุณจ้าเอาเงินบำนาญของย่าไปเลย ฉันรวยแล้ว ไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต งั้นก็เอาป้ายไปและย้ายไปอยู่มาลดีฟดีกว่า แล้วก็วิ่งเลย bye bye โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราโดนหลอก ฉันต้องแก้แค้น สาวน้อย ใจเย็นก่อนจ้ะ เอาอันนี้ไปสิ ย่าจะทาสีบ้านด้วยสีโปรดของย่าก็คือสีเหลือง มันทำให้รู้สึกอบอุ่นเหมือนดวงอาทิตย์ ย่าเลยอยากให้บ้านของย่าเป็นสีเหลือง โอ้ฉันต้องทาสีเหมือนกันเหรอเนี่ย โอ้ และแน่นอนต้องเป็นสีชมพู สดใสไปเลย ชัดเจนอยู่แล้วว่าฉันชอบสีชมพูนะ แล้วมันต้องทำยังไง น่าเบื่อเกินไป ฉันจะเรียกสายฟ้าออกมา และเปลี่ยนสีบ้านของฉันให้เป็นสีดำขี้เถ้า โอ้เยี่ยม เจ๋งมาก ต่อไปใส่ปล่องไฟ ตกแต่งหลังคาบ้านด้วย เอาล่ะติง ตื่นได้แล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือจากแก ตอนนี้ใส่กระเบื้องรูปโลงศพออกจากเสื่อ จากนั้นติดให้ทั่วหลังคา ใช่แล้ว แตะลงไปให้หมดเลย ในที่สุดดูสิบ้านในฝันของฉันจะเสร็จแล้ว ขวานพรมสีชมพูอ่อนๆ ที่มีรูปยูนิคอร์นด้วยบนหลังคา น่ารักมากเลยใช่ไหมะตัดส่วนกันออกด้วย แล้วก็ตกแต่งด้วยบอลลูนรูปหัวใจ โอ้น่ารักจังเลย เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มันโล่งเกินไปนะ เราต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว จริงด้วย มันทำลายดอกไม้น่ารักน่ารักกันฉีดสเปรย์สีขาว แบบนี้ แล้วก็แปะสติกเกอร์น่ารักลงไปด้วย ส่วนอันนี้ฉันจะปักไว้ที่หลังคา คนจะได้รู้ว่าใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ พร้อมแล้ว ย่าแก่แล้วย่าทำอะไรเร็วๆไม่ไหว มือยังสั่นด้วย เอาล่ะ ไม่ต้องการแป้งแล้ว โอ้ย่าจำเป็นต้องใช้รองเท้าที่ใส่ในบ้านด้วย แปะไว้ตรงนี้ จากนั้นก็ใส่ต้นไม้ลงไป โอ้ น่ารักมาก แปะรองเท้าให้ทั่วหลังคาเลย โอ้ย เจ็บจังเลย ขอนเย่ เอาล่ะ และตอนนี้ต้องทำอะไรนะ ต้องปูกระเบื้องอิฐที่ฐานบ้าน และอะไรจะตกแต่งบ้านได้ดีกว่าเถาวัลย์ ตอนนี้อยากจะปลูกต้นไม้ ปลูกเป็นองุ่นไง ใส่ลงไปในหลุมเลย โอ้ยอย่าปวดหลัง ดีนะที่อย่าแขวนบัวรดน้ำไว้ตรงนี้ ไม่ต้องไปแบกของหนักๆด้วย เพราะไม่ไหวแล้วปวดหลังนะ ตอนนี้ก็รดน้ำลงไปได้เลย ดูสิ มันจะโตแล้ว วิเศษมาก เราต้องการต้นไม้มากกว่านี้ ย่ายังมีรองเท้าอีกหลายคู่เลย ใส่ต้นไม้ลงไปในนี้ ดูสิ มันสวยงามมาก และไม่เหมือนใคร ฉันอยากติดโลโก้สวยๆของฉันไว้ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นชั้นวางรูปรูปหัวใจ มันมีประโยชน์มากสำหรับเครื่องสำอางของฉัน และอีกด้านก็เป็นกระจกวิเศษ และแน่นอนฉันต้องการสาดน้ำบนสนามหญ้าด้วย เทน้ำลงไป แล้วก็ใส่เบบี้คริสตัลลงไป1แก้ว ดูสิเป็นสถานที่พักผ่อนที่ดีที่สุดเลย ดีกว่าสปาซะอีก สนุกจังเลย ตอนนี้ไม่มีใครทำแบบนี้อีกต่อไปแล้ว อยากจะสานของให้ตัวเองนะ มันคือเก้าอี้ที่สวยงาม มันสะดวกมาก คอยดูนะ ดูสิ สวยงามจริงๆ ปวดหลังอีกแล้ว เราต้องการผ้าห่มด้วยเพื่อให้ผ่อนคลายและก็นั่งได้อย่างสบายนะ โอ้ สบายจริงๆ นอกจากนี้ยังถัก netting ได้ด้วย พร้อมแล้วหลังคาของฉันแล้วทำอะไรต่อนะ จริงด้วย ฉันใส่กากอยสัก2-3ตัวเพื่อขับไล่แขกที่ไม่ได้รับเชิญออกไป มันดูน่ากลัว และจากนั้นปิดหน้าต่างเพื่อไม่ให้ใครคิดว่ามีคนอยู่ที่นี่ ไปกันต่อเลย ติง แกจะทำอะไรนะ แกเอาอะไรมาให้ฉันเหรอ ดูแปลกๆจังเลย อ๋อ แต่ถ้าแกชอบ ก็ใส่หน้าต่างกระจกสีไว้ตรงนี้ดูดีมาก แม่สอนฉันว่าอย่างไงนะ วนไปวนมาตรงนี้กลายเป็นใยแมงมุมจริงๆด้วย ปราศจากความช่วยเหลือจากแมงมุม แล้วก็มาทำหลุมศพสัก2-3หลุมเพื่อเพื่อนซอมบี้ที่มาดื่มชาด้วยกัน มันง่ายมาก แล้วก็เข้ากับบ้านสุดๆ ต่อไปก็ไปทำลวดหนามบนรั้วเพื่อหลีกเลี่ยงแขกที่ไม่พึงประสงค์ แถมมันยังช็อตได้ด้วย มันต้องตลกมาก ต่อไปเก้าอี้ไฟฟ้าตัวเก่าของฉันเข้ากันได้ดีกับสนามพอดีเลย ฉันต้องชาร์จพลังติงกดได้ นี่มันทำงานยังไงกัน โอ้ ได้ผลแล้ว เพื่อนบ้านมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีกันไหม กับคนนี้น่ะเหรอ ไม่มีทาง ขอตัวค่ะ งั้นเธอมาถ่ายกับย่าไหม โอ้ เข้าใจแล้ว งั้นก็ตามใจ ย่าจะถ่ายตัวเองเก็บไว้ เอาละ ยิ้มกว้างๆ แล้วก็มาถ่ายเซลฟี่กัน โอ้ เยี่ยมมาก และเราต้องแขวนรูปถ่ายแห่งความสุขไว้ในบ้านกัน โอ้ ในนี้ว่างเปล่าจังเลย แต่ไม่เป็นไร เราจะวางไว้ที่ผนังแล้วกัน ที่นี่เลย ใช่แล้วสวยงามมาก และตรงนี้ย่าจะปูพรม และโต๊ะเล็กๆที่สามารถวางเตาขนาดเล็กได้ด้วย วางลงไปเลย และแน่นอนย่าจะใส่ของใช้ส่วนตัวที่ครัวให้หมด และอย่าลืมแขวนโคมสุดน่ารักด้วย โอ้ย่าไม่ได้เช็ดมานาน มันทำงานเยี่ยมไปเลย และแน่นอนต้องมีชั้นวางของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆด้วย นาฬิกาปลุก และก็ของตกแต่ง ต่อไปก็ใช้แขวนผ้าม่าน มันทำให้บ้านน่าอยู่มาก เตาผิงด้วย อบอุ่นจริงๆในคืนที่หนาวนะ และทำความสะอาดนิดหน่อย ตอนนี้ก็จะน่าอยู่แล้ว ดูสิ อะไรกันเนี่ย คุณย่าไม่ยอมเสียเวลาเลย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเหมือนกัน สิ่งแรก ลักษณะที่สำคัญของตุ๊กตาบาร์บี้ก็คือพรมสีชมพูสวยๆบนพื้น และตอนนี้เราต้องการอย่างอื่น จริงด้วยกระจก ลืมไปได้ยังไงเนี่ย แถมมันยังมีไฟด้วยนะ ดูสิ มุมนี้ฉันสามารถวางกระเป๋าเครื่องสำอางได้ และโคมไฟวงแหวนฉันไม่ต้องการสิ่งนี้แต่ว่าโคมไฟแขวนไว้บนเพดานแสงสว่างจังมา เย่ และเสื้อผ้าจะไปอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเอาราวมาแล้วก็ไม้แขวนเสื้อผ้าด้วย จากนั้นก็กำแพงต้องแปะสติกเกอร์สีชมพูน่ารักน่ารักไปด้วย โอ้ ฉันลืมไปเลยหมีน้อยของฉัน เธอควรลดน้ำหนักได้แล้วนะแต่นุ่มมาก โอ้ต้องรีบถ่ายรูปห้องสวยๆของฉันโดยด่วน ดูนี่สิฉันมีหมี แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆสีชมพูน่ารักมาก ใช่แล้วมันน่ารักมากเลยแล้วก็หวานแหววด้วย ใยแมงมุมที่สมบูรณ์แบบของฉันสำหรับผนัง จากนั้นแมงมุม2-3 ตัวด้วยเพื่อความสวยงาม ติงไปเอาพรมมา และนี่คือเพื่อนรักของฉัน สวัสดีเฮนรี่ เขาน่ารักมากๆเลย แต่นี่เจ็บหน่อยนะ ฉันขอโทษฉันต้องการกระดูกของเธอมากนะ และนี่โต๊ะดีๆออกมาแล้ว สามารถวางของได้หลายอย่าง แถมมีเทียนด้วย แน่นอนเรามีไฟโครงกระดูกที่มุมนี้ คุณย่าส่งแตงกวาดองมาให้เรา เราจะได้มีของกิน วางไว้ตรงนี้ และตรงนี้ฉันจะทำอาหาร แต่ตอนนี้ฉันทำแค่ยาพิษเท่านั้น เอาล่ะหน้าไม้ของฉัน ไว้ที่ไหนดีนะ ใช่แล้วฉันคิดว่าที่กำแพงละเหมาะเลย โอ้มันดูสมบูรณ์แบบมาก มีลูกศรและก็แขวนได้ เป็นห้องที่น่ากลัวดีจริงๆ อะไรเหรอเต็ง แกก็อยากได้ห้องเหมือนกันงั้นเหรอ เออก็ได้ เอาล่ะ แกจองห้องใต้หลังคาใช่ไหม แกต้องการลงศพในห้องแน่ๆ เพราะแกจะนอนในนั้นไงล่ะ ตรงนี้เราวางของไว้ด้วย แล้วก็เสื้อผ้าของแก และโพเดียมเล็กๆ แกคิดว่าไง เร็วเข้า เราอยากเห็นแฟชั่นโชว์นะ เจ๋งมาก สวยงาม นี่มันถุงมือคุณย่าหรือเปล่าเนี่ย แกนี่เหมือนเดิมจริงๆ เอาล่ะติง ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วย ดูนี่สิ นี่คือชุดของไอรอนแมน มันเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ ฉันทำอะไรอีกดีนะ เออรู้แล้ว ฉันต้องทำห้องเวอร์ชันเล็กๆเหมือนกัน ที่พื้นมีพรมเล็กๆสีชมพู และก็ของตกแต่งด้วยที่ผนัง แล้วแน่นอนที่นอนน่ารักน่ารักไว้ตรงนี้ ยังไม่หมดนะมีน้อยด้วย โต๊ะพร้อมกระจก และห้องก็พร้อมแล้ว โอ้นี่คือตุ๊กตาบาร์บี้ของฉันเอง มันน่ารักมากๆ เธออยู่ที่นี่นะ มันไม่เสร็จแล้วใช่ไหมะบอกฉันสิ เอาละย่าต้องทำที่ให้แมวเหมือนกัน ปูพรมก่อน และแน่นอนที่นอนเล็กๆ แขวนไว้แบบนี้ ชามใส่น้ำและอาหาร ใส่ลงไปเลย และนี่คือเจ้าฟลัฟฟี่ขนปุยของย่า เธอคิดว่าไงบ้าง เธอชอบใช่ไหมะ โอ้ย่าดีใจจังเลย น่ารักมากๆ กินให้อร่อยนะ เอาล่ะเป็นยังไงบ้าง โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ลืมไปเลย ย่าต้องมีทางออกที่หลังคาด้วย ย่าทำให้ด้วยมือเปล่าเลยนะ เธอชอบมันใช่ไหมล่ะ เยี่ยมมาก โอ้เสร็จแล้วพายสุดเด็ดของย่า ตอนนี้อยากจะไปจัดโต๊ะแล้วก็ไปกินกันเลย โอ้เพื่อนบ้านมาเลยจ้า ได้กลิ่นพายหอมๆใช่ไหมงั้นก็มากินกัน เอาไปสักชิ้นสิ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณฮะ แล้วนี่คือใครกัน นั่นคือคนขายที่หลอกลวงพวกเรา โอ้ย่าจำได้แล้ว สาวๆเตรียมเติบเขาเลย ตอนนี้แหละเธอโดนแน่ ฉันจะตามไปเดี๋ยวนี้เลย เธอชอบวิดีโอนี้ไหม งั้นอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ และ subscribe ช่องของเรา อยู่กับเรามีความสนุกอยู่เสมอแล้วเจอกันใหม่นะ บาย